พวกเขาไม่ใช่ของโลก เหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลก ขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ ไฟแห่งการฟื้นฟู คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ เมื่อเราพูดถึงคำว่าไฟนั้นนะคะ จริงๆแล้วในพระคัมภีร์คำว่าไฟนั้นมีสามประการด้วยกัน ไฟที่หนึ่งคือ ไฟแห่งพระวิญญาณที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ ไฟสำหรับปัจจุบันนี้ สำหรับคริสตจักรที่พระเจ้าทรงส่งไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมา ไฟแห่งการฟื้นฟู ไฟแห่งความบริสุทธิ์ ชำระเผาผลาญ เมื่อเราพูดถึงไฟ ให้เรานึกถึงการถลุงทอง เมื่อทองถูกไฟเผาก็จะกลายเป็นของเหลวๆนะคะ และสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ก็ลอยขึ้นมา และช่างหลอมทองก็ตักเอาสิ่งไม่บริสุทธิ์ออกไป ไฟเป็นเรื่องของการเผาผลาญ และพระเยซูพูดตอนนี้บอกว่า เผาผลาญแกลบก็คือสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่เก้าได้กล่าวไว้ว่า ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้ว ท่านก็ไม่อยู่ในเนื้อหนัง แต่อยู่ในพระวิญญาณ ใครไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ คนนั้นไม่เป็นของพระองค์ ผู้ที่ได้รับการชำระด้วยไฟพระวิญญาณนะคะ ก็จะมีชีวิตที่เหมือนพระคริสต์มากขึ้น ชีวิตมีการฟื้นฟูและรักพระเจ้ามากขึ้นนะคะ คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเป็นดั่งทองเนื้อดีที่ได้รับการชำระ มีชีวิตที่รักพระเจ้ามากขึ้น และเกิดการฟื้นฟูในชีวิตอยู่ตลอดเวลา อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ